รีวิวของเล่น และสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างขึ้นมา รีวิวไม่ยากหรอก รีวิวไม่นานฮะ ใครอยากเข้ามาดูก็ดูได้ ของชิ้นแรกเป็นดาบไม้เป็นดาบไม้หรือมีดไม้ก็ไม่รู้นะแต่เป็นยาวมากเลยอะมันครึ่งมันแบบครึ่งท่อนแขนเราเลย ไม่เชื่อดูนะ มันยาวมากเลยอะดู นี่นะ ไม่คมนะ แต่บนเนี่ยจะทื่อๆนิดหนึ่งเพราะเนื่องจากเอาไปทำอะไรมาหลายอย่างนะครับ มาดูความ มาดูความดีนะครับ ความดีก็คือ พกไปไหนมาไหนไม่ค่อยได้นะครับ แต่ความดีก็คือสามารถเอามาพวก เคาะเคาะแบบนี้ได้นะครับ เคาะพวกไม้เศษไม้เศษหญ้าแล้วก็ตีไม้ตีหญ้าแบบนี้ไปได้นะครับ ถือว่าดีนะครับสำหรับของเล่นชิ้นนี้ ของต่อไปที่อยากให้ทุกคนรีอยากให้ทุกอยากให้ทุกคน บอกผมว่ามันดีไหมนะครับ มันคือมีดสั้นอันนี้นะครับ มีดสั้นนี้เหมาะสำหรับฟัน ไปตีต้นกล้วย หรือไม่ก็ไปแทงต้นกล้วยนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาต้นกล้วยก่อน นั่นไม่ใช่ต้นกล้วยนะเผื่อใครจะเข้าใจผิดว่าตรงนั้นคือต้นกล้วย นั่นนะฮะต้นกล้วย แต่ผมห้ามเอาไปตัดเล่นเขาครับ เดี๋ยวผมโดนด่า นี่ผมต้องเล่นอันนี้นะครับ มันเหมาะมากครับ ไอ้นี่ไง ไม่ครับ ไม่เลยนะฮะ มันตัวมันดีอยู่นะ ไม่ใช่ดู ไม่นะฮะ มันมันคมมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาสอนทำด้วยนะครับ ใน อี พี ที่ใน อี พี หน้านะฮะ จะมาสอนทำด้วย ต่อมาอยู่ในหมวดของเล่นนะฮะ ไม่ได้อยู่ในหมวดสิ่งประดิษฐ์ อันแรกเป็นคุไนนะครับ คุไนสึนะ คุไนนะครับ เป็นคุไน ล้างแล้ว แล้วก็ควงเล่นได้นะครับ แล้วก็ ผมไม่รู้ว่าคืออะไร ผมจะเรียกว่าสามงามสั้นก็แล้วกัน ต่อมาของเล่นที่เป็นปืน ครับ ไม่มี ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สะพานไกลหักนะฮะ ไม่มีอะไร สะพานไกลมันหักนะฮะ เปล่าหรอกครับ ผมลืม ผมลืมชักศูนย์ตรงนี้ น่าจะต้องชักศูนย์กดจะยิงได้ มันหนักมากครับ ซื้อมา สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ถือว่าแพงนะฮะ ถือว่าอยู่ในระดับแพงเลย แต่ แต่หนึ่งสิ่งเลยที่สามารถทำได้กับ กับปืนนี้คือเราสามารถควงเล่นได้แบบนี้ แบบนี้นะครับ ใครก็อาจจะสงสัยว่าทำไมผมควงมือเดียว เก่งจัง ผมฝึกทุกวันนะครับ ไม่เชื่อดู นี่นะเป็นของดีนะฮะแต่ ยังไงซะผมก็ต้องมารีวิวมีดอันนี้นะฮะว่าผมทำยังไง ขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะไปหาไม้สั้นๆแบบนี้มานะครับ หาไม้สั้นแบบนี้มานะฮะหนึ่งเล่ม ประมาณหนึ่งอันนะครับ จะใครจะทำสองอันก็ได้นะแต่ผมเอาทำมาแล้วอันหนึ่งนะครับจะเอามาทำลงช่อง YouTube แต่ติดตาม อี พี หน้าครับ ส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนบาย